คอเลสเตอรอลก็ลดไตรกลีเซอไรด์ก็ลดความดันก็ลดเขาทำงานกันอย่างไรทำไมคอเลสเตอรอลลดได้เห็นผลชัดเจน คินนัตโตะเกิดจากงานวิจัยของทางบริษัทคินเวอร์ไวร่วมกับทางไบโอไต้หวัน โดยหยิบเอาถั่วนัตโตะคือถั่วหมักญี่ปุ่น เมื่อหมักแล้วมีจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เรียกว่า Bacillus subtilis ได้สารสกัดตัวหนึ่งเรียกว่านัตโตไคเนส สารสกัดตัวนี้ช่วยในเรื่องของการสลายไฟบริน คือโปรตีนที่ทำให้เลือดแข็งตัว เพิ่มการทำงานของโปรยูโรไคเนส โปรตีนที่มีคุณสมบัติสลายลิ่มเลือด เพิ่ม tissue plasminogen TPA คือเอนไซม์ที่มีคุณสมบัติลดภาวะหลอดเลือดอุดตัน รวมทั้งสารสกัดของ red yeast rice คือข้าวยีสต์แดง ได้สารสกัดตัวหนึ่งเรียกว่า monacolin K สารสกัดตัวนี้ช่วยในเรื่องของการยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ HMG CoA reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ทำให้เกิดคอเลสเตอรอล ตอนนี้ทุกคนถึงบางอ้อแล้วนะคะ มันต้องมาพร้อมกันทั้งสองสารสกัดนะคะทำให้ลดคอเลสเตอรอลได้เห็นผลชัดเจน